สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ แปดไม้เท้า เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย อุปสรรคปัญหาที่มันมาขวางกั้น หรือสิ่งที่ติดขัดทั้งหลาย มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะมีความสำเร็จนะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มีไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงิน มีดวงที่จะได้เงินเพิ่มมากขึ้น จากความเพียรพยายาม ความขยันของตัวคุณนะคะหรือคุณมีเสน่ห์ในเรื่องของการหาเงินก็ได้ ทำงานเก่ง ทำมาหากินเก่งนะคะ ก็หยิบจับอะไรช่วงนี้นะ ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย ไพ่ Empress นะคะ คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ทำอะไรก็มักจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ หรือติดขัดยังไง มีปัญหาอะไร ก็จะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือที่ดีมากๆ สี่เหรียญนะคะก็การเงินนะจะมีความมั่นคงและมั่งคั่งนะคะเกิดขึ้น อัศวินเหรียญนะคะ จะได้เงินจากการเดินทาง จากการทำอะไรใหม่ๆ มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ ทำในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้คุณมีเงินนะ มีลู่ทางในการหาเงินมากขึ้นด้วยนะคะ มีไพ่ Judgment คุณกำลังจะได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น อาจจะเป็นงานเป็นอาชีพที่พอคุณทำแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะนะชอบไม่พอแถมยังทำผลงานออกมาได้ดี แล้วก็นำมาซึ่งรายได้เงินทองนะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ High Priestess คุณจะมีเซนส์นะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอาจจะเป็นเซนส์ที่มาจากประสบการณ์ของคุณล้วนๆเลยนะคะที่ทำให้คุณสามารถที่จะ ประประเมินสถานการณ์ต่างๆนี่เป็นอย่างดี ควรที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไร หรือคนคนนี้เราควรจะพูด ควรจะเข้าหาอย่างไรนะก็มีเซนส์ในการมองคนออก ในการมองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่งมากขึ้นนะคะ มีไพ่หนูมุสิกะนะคะ ก็จะ มีข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เหมือนคำอธิษฐานที่คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะสำลิดผลแล้วก็ได้นะถึงคิวคุณแล้วนะคะ ที่จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หนึ่งไม้เท้านะโอกาสดีๆที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามา ที่คุณต้องรีบคว้าเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็ไพ่เลิฟเวอร์ก็จะเป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของการได้รับแรงสนับสนุนที่ดีทำอะไรมักจะมีคนคอยอคอยอยู่เคียงข้างคอยช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถทำงานกับทีมงานที่มีคุณภาพก็ได้นะคะ พอเราได้ทำงานกับคนเก่ง ก็พอทำให้เราเนี่ยเก่งตามไปด้วย เราอาจจะได้รับเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ ความรู้ใหม่ๆที่มันสามารถมาต่อยอดกับการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะก็เป็นดวงชะตาที่จะมีสิ่งดีๆที่มันดีเกินคาดดีเกินความคาดหมาย อาจจะด้วยผลของการกระทำในอดีตก็ได้นะคะ ถ้าคุณขยันหมั่นเพียรนะคิดดีทำดี มันก็จะมีสิ่งดีๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมากมาย อยู่ๆอาจจะปุบปับนะดีขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนชีวิตมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ก็ด้วยความขยันจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนั่นแหละนะคะ คือโชคชะตามันก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่ชีวิตมันจะดีขึ้นได้มาอ่ามันก็มาจากสองมือนะของตัวคุณเองนะคะ ยิ่งขยันนะก็จะยิ่งรวยทำให้มีความมั่งคั่งอู้ฟู่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ การทำงานนะก็จะก้าวหน้าก้าวกระโดดในทางที่ดีมากๆ อาจจะต้องทำงานในบทบาทหน้าที่ที่ดูสูงขึ้น ต้องรับผิดชอบมากขึ้น อาจจะเป็นผู้นำในการทำงานใหญ่งานสำคัญก็ได้ ก็มาพร้อมกับความกดดัน ความคาดหวัง จงก้าวข้าม ความกดดันต่างๆให้ได้นะคะ ทำทุกอย่างให้เต็มที่สุดความสามารถ แล้วก็เราอย่าไปยึดติดกับความสมบูรณ์แบบที่มากเกินไป เพราะเดี๋ยวมันอาจจะทำให้เราเครียดกดดันตัวเองนะ พอกดดันมันก็ทำให้ทำทำผลงานออกมาไม่ดีก็ได้นะคะ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วสุดความสามารถแล้วไม่มีอะไรจะต้องมานึกเสียใจภายหลัง ถ้ามันไม่สมบูรณ์แบบ เราอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขก็ได้นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของอาการทำงานทำงานเก่งจนได้รับคำชม คุณอาจจะได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะแล้วก็มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนอยากรู้จักกับคุณ ยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะขึ้นนะคะ มันก็จะส่งผลดีเหมือนความมีเสน่ห์ ความมีออร่า ทำให้มีแต่คนเอ็นดูเรารักเราก็ได้นะคะ พอเราได้รับความเมตตากรุณา เวลาทำสิ่งอะไรมันก็ดูง่ายขึ้น ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีตามไปด้วยนะคะ ยิ่งมีไพ่นะ Empress ก็จะ support ในเรื่องของดวงเมตตาอุปถัมภ์ที่ดี มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานเป็นหัวหน้า เป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้นะที่ให้โอกาสดีๆ ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินเนี่ย ก็อาจจะเป็นในแบบที่ ให้คำปรึกษามอบโอกาสดีๆนะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ขอให้คุณน้อมรับด้วยความยินดี แล้วก็อย่าลืมนะคะทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้น อาชีพที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ อาจจะเกี่ยวกับขายเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะช่วงนี้ดีมากๆ หรืองานทางด้านการเกษตรนะคะ พืชสวน พืชไร่ สินค้าแนวออร์แกนิก แนวสุขภาพเนี่ยช่วงนี้ดี ยิ่งถ้าสุขภาพเนี่ยมันก็เหมือนกำลังเป็นที่นิยมกำลังฮิตอยู่นะคะ เพราะทุกคนทุกวันนี้ก็ดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะ ถ้าเป็นสินค้านะเกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยก็จะขายดิบขายดีมีกำไรนะคะ สร้างรายได้นะเป็นกอบเป็นกำกันเลย แม้การเงินจะดีขึ้นนะฟื้นตัวดีขึ้น แต่เราก็ควรที่จะวางแผนการเงินให้รัดกุมเหมือนเดิมนะคะ พยายามตัดพวกค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไป มีวินัยในการใช้จ่ายเงิน แล้วก็แบ่งเงินเก็บออมเอาไว้บ้าง เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน มันมักจะมีค่าใช้จ่ายที่ที่มันเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นนะที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากที่เราวางแผนเอาไว้อยู่เรื่อยๆนะคะนะปุบปับนะต้องจ่ายแบบทันด่วนเลย เราก็จะได้มีเงินส่วนนี้เอามาใช้จ่าย โดยที่เราไม่ต้องไปหยิบยืมให้เป็นหนี้เป็นสินนะไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะคะ ก็ต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากๆนะยามขึ้นอย่าเริง ยามลงเราก็อย่าท้อนะคะ จงมุ่งมั่นตั้งใจทำมาหากินด้วยความสุจริตนะชีวิตมันก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ขยันหมั่นเพียรคิดดีทำดี ชีวิตก็จะมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ เพราะว่ามีดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะอวยพรอวยชัยให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนานะเป็นช่วงที่ยิ่งมูยิ่งปัง แต่มูแล้วต้องลงมือทำด้วย จะหวังแต่โชคชะตา นะหวังวาสนาหวังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าความสำเร็จมันมันมาจากตัวของคุณล้วนๆเลยนะคะนะก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรไว้ไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน แล้วก็มีดวงของการบุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดี อาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหม่อาชีพใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆที่ที่คุณไม่เคยทำไม่คุ้นเคยก็ได้ ก็ขอให้คุณเปิดใจเรียนรู้ เปิดใจที่จะลงมือทำอาจจะทำให้คุณได้มีลู่ทางในการทำมาหากินใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ รวมถึงโอกาสที่ดีที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาก็ขอให้น้อมรับในทุกๆโอกาส อย่ามองข้ามโอกาสที่เล็กนะคะ มันอาจจะให้ผลตอบแทนไม่ได้เยอะอะไร แต่อาจจะเป็นเหมือนเป็นใบผ่านทางก็ได้นะที่จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะจากงานโปรเจกต์เล็กๆอาจจะนำพาคุณไปสู่งานโปรเจกต์ใหญ่ที่ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินมหาศาลเลยก็ได้นะคะนะอย่ามองข้ามเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะแล้วก็อยากจะให้พยายาม ควบคุมสติอารมณ์นะของตัวเราให้ดีบางทีเราอาจจะเผลออารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเผลอพูดอะไรที่มันอาจจะขาดการยั้งคิดนะคะบางทีแบบปากไวนะพูดไปแล้วยิ่งถ้าคนฟังเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีถ้า เกิดขึ้นนะคะก็รีบขอโทษโดยทันทีนะก่อนที่สถานการณ์มันจะบานปลายแย่ไปมากขึ้นนะการให้อภัยกันมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นทั้งเรื่องของการควบคุมสติอารมณ์หรือคำพูดการสื่อสารต่างๆก็ควรที่จะสื่อสารให้มันชัดเจนเข้าใจตรงกันนะคะนะเพื่อจะได้ไม่ไม่เกิดความแตกแยกที่มันจะส่งผลเสียได้นะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเรื่องความรักก็โดดเด่นนะโดยเฉพาะคนโสดนะคะจะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะแบบเหนือความคาดหมายก็ได้เราอาจจะถูกชะตาใครสักคนนึงนะถูกใจใครคนนึงซึ่งเขาคนนั้นอาจจะแอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะเหมือนใจตรงกันพอได้คุยกันแล้วมันก็คลิกกันง่ายมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์นะต่อกันแบบยาวๆกันเลยนะคะ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่ก็เป็นคู่รักที่ดูจะรักกันดีอยากจะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันถ้าเป็นคู่รักที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานก็จะค่อยๆมีความชัดเจนเกิดขึ้นเหมือนต่างคนต่างแน่ใจซึ่งกันและกันแล้วนะว่าจะเป็นคู่กันจะช่วยกันทำมาหากินนะเหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีที่ได้มาพบเจอกันนั่นเองนะคะก็ขอให้ รักกันยาวนานดูแลกันและกันไว้ รักกันอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องสามารถที่จะดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันได้ หนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยให้กันและกัน ก็จะเป็นคู่รักที่มีความสุขมากๆนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่อาจจะมีเรื่องที่มันเหนือความคาดหมาย ซึ่งมันอาจจะเกิดจากอารมณ์นะอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ร้อนของเราก็ได้นะซึ่งผลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะดูเลวร้ายเกินกว่าที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ ขอให้คุณจงมีสติในทุกๆการกระทำนะคะ มันก็จะทำให้คุณไม่เผลอทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปได้นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายที่มันแบบดีเกินคาด ดีเกินกว่าที่เราคิดไว้ซะอีกนะคะ หรือแม้แต่เรื่องแย่ๆที่คุณเจอเจออยู่ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องดี เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คุณได้เปลี่ยนชีวิตไปสู่ความมั่นคง ไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้น ก็ขอให้คุณจงมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะนะคิดบวกเข้าไว้ การคิดบวกก็ใช่ว่าจะมองโลกในแง่สวยจนเกินไป แต่มันก็ดีกว่าการคิดลบนะคะ เพราะถ้าคิดลบเนี่ยมันก็มีแต่ สิ่งแย่ๆที่มันอยู่รอบตัวเรานะเหมือนเราถ้าเราคิดดี มันก็จะมีแต่เรื่องเรื่องดีๆเข้ามา แต่ถ้าเราคิดอะไรที่มันไม่ดีนะมีแต่เรื่อง toxic เนี่ยชีวิตมันก็อาจจะเป็นไปตามนั้นก็ได้นะคะนะก็ขอให้นะชาวราศีสิงห์จงประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ